สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดียามตอนเที่ยงเนาะ อากาศมื้อนี้ร้อนสุดๆเลยพี่น้อง ว่าฝนสิตกมื้อใดก็บ่ตกจักเทื่อ มื้อนี้แม่น ฮักกะซักเครื่องแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็อาบน้ำไปซื้อหล่อนมากินเนาะ นี่พี่น้อง หล่อนน้ำใส มีทั้งน้ำใสแล้วก็น้ำตกเนาะพี่น้อง แต่ว่าจืนเลือกเป็นน้ำใสเนาะ ยังร้อนๆเลยพี่น้อง บวกกับอากาศ โอ้โอ้โอ้ เท่เลยเนาะ ถ้วยหนึ่งสิบห้าพันกีบพี่น้อง ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณสามสิบบาทเนาะ อันนี้เรายังบ่ทันละปรุงเด้อพี่น้อง เพิ่นก็แยกเครื่องปรุงมาให้เราเนาะ นี่ก็มี อ่าซอสมะเขือพี่น้อง แล้วก็มีน้ำตาล แล้วก็มีหมากพริก แล้วก็ข้าวปีเนาะพี่น้อง ปกติจืนไปกินอยู่ร้านเพิ่นน่ะจืนสิบ่ปรุงเนาะ เพราะว่าคลำ แต่ว่า สิปรุงให้พี่น้องอยากนำ <laughs> ถ้าบ่ปรุงมันคือสิจืดโพดเนาะพี่น้อง แกะยากอยู่เราดึงเลย ข้าวปีนี่สิบ่ใส่เนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่มัก ใส่หมากพริกก่อนหมู่เลย จะว่าหมากพริกเผ็ดเป็นโถจ้ะพี่น้อง อ่าให้มาส่ำใดใส่ไปเบิดเลยเนาะ ให้มาส่ำใดใส่ส่ำนั้นพี่น้อง ใส่ไปเบิดเลย อืม อากาศสมจ้าคักแท้บัดนี้ น้ำตาลก็ขอบ่ใส่พี่น้อง <laughs> เพราะว่าบ่มักน้ำตาล เดี๋ยวคนๆก่อนเนาะ ป้าพี่น้องซ้ำสิเผ็ดบัดนี้ อืม เยี่ยมเลย เดี๋ยวขอเก็บเศษถุงก่อนพี่น้อง หกกระโตข้าวโพด ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ประมาณสิบสองโมงกว่าๆเนาะพี่น้อง ซึ่งจึงก็ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงเนาะ หากะซักเครื่องแล้วแล้วก็อาบน้ำไปซื้อมากินเลยนี่พี่น้อง สดน้ำดีกว่า อืม แรกๆนะพอดีพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่ากินไปกินมามันสิเผ็ดจนไหหรือบ่ มาคำแรกพี่น้อง อันนี้คืออาหารเที่ยงเราเนาะ อืม ปรุงเองแซ่บเอง เครื่องปรุงมันให้มาสี่อย่าง เราก็ใส่สองอย่าง อีกสองอย่างเราก็ทิ้ง <laughs> บ่ค่อยมักข้าวปีกับน้ำตาลพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวเที่ยงคนเดียวเนาะ เพราะว่าอ้ายกับแม่ไปสวนพี่น้อง ไปหนองไห้ จืนอยู่เรือนซักเครื่อง เลยได้กินข้าวคนเดียว อืมพี่น้อง อันนี้สิเป็นผักบัวละพาเนาะ อืม แห้งเผ็ดเท่าใดกินผักบัวละพาเข้าไปแห้งเผ็ดอีกพี่น้อง มึนลีด ผักเพิ่นก็สิมีอัน สองอย่างเนาะพี่น้อง มีผักไข่ทองกับผักบัวละพา ผักไข่ทองนี่เรากินบ่ได้เราคิ้วพี่น้อง แต่ผักบัวละพานี่มักกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ ป้าเผ็ดขึ้นเข้ากันคักพี่น้อง ต้องเป่าก่อนเนาะพี่น้อง สั่นแล้วบ่ได้ลวกปาก มื้อนี้ก็เป็นวันอังคาร คือเก่าพี่น้อง มีตลาดนัดประจำวันอังคารเนาะพี่น้องในหมู่บ้าน ตะกี้นะเพิ่นจัดตลาดนัดยามตอนเช้าวันพุธเนาะ แต่ที่นี่เพิ่นเปลี่ยนสถานที่พี่น้อง ตะกี้เพิ่นจัดอยู่ขุมเนื้อเนาะ แล้วบัดนี้มาจัดอยู่อันถนนกลางบ้านเลยพี่น้อง เลยเปลี่ยนเป็นวันอังคารตอนแรกเนาะบัดนี้ อือหือ ก่อนเลือก นี่ก็สิบสองโมงแล้วเพิ่นก็สิเริ่มลงเครื่องแล้วพี่น้อง เริ่มลงขายแล้วแหละ แต่ว่าช่วงคนหลายแท้ๆน่ะสิเป็นสี่ห้าโมง ช่วงแดดอ่อนเนาะพี่น้อง มันแดดไผก็บ่อยากรอเนาะ แต่คนเพิ่นลงขายเพิ่นก็สิลงแต่สิบสองโมงพู้นแหละพี่น้อง อืม ลูกชิ้นพี่น้องของโปรด ร้านนี้ลูกชิ้นสิแซ่บเป็นพิเศษเด้อพี่น้อง เอ่อ บางทีเพิ่นก็เฮ็ดเอง บางทีเพิ่นก็ไปซื้อมาเนาะ อืม แซ่บ บอกเลยว่าลูกชิ้นบ่ผิดหวัง ตอนนี้เบิดในบ้านเราก็มีร้านเฟออยู่ร้านเดียวเนาะพี่น้อง ใกล้ๆเรือนเราเอง ตะกี้ยังว่ามีหลายร้านเขาเจ้าปิดไปนำแล้วพี่น้อง หมู่บ้านเราก็เป็นหมู่บ้านใหญ่แน่เนาะ อีกอย่างหนึ่งร้านขายเฟอก็มีร้านเดียว หลักๆเลยก็แม่นแซ่บ เพิ่นขายดีดีพี่น้อง ยามตอนเพลนี่แฮ่งแบบคิวยาวๆ นี่พี่น้อง อ่า น่าสิเป็นคะน้านา หรือว่าอิหยังนี่แหละพี่น้อง รู้แต่ว่ามันแซ่บมันหยำกอดๆ อืม เผ็ดๆร้อนๆสู้กับร้อนๆพี่น้อง คนเลยสิบ่รออันบ่รอดบัดนี้ เทิงเผ็ดเทิงร้อน บ่ได้เอาแอร์สามใบออกมาเปิดจ้ะพี่น้อง อืม นี่เป็นผักเสริม มีสามอย่างพี่น้อง มันคล้ายๆกัน ตอนแรกคิดว่ามีแต่ผักบัวละพา ว้ายพี่น้องเหือปู ร้อนมาก นี่กินไปกับไก่สิเบิดเลยเนาะพี่น้อง มักพริกกะ ถือว่าธรรมดาเนาะบ่เผ็ด ตอนสิพี่น้อง อ้า เหือลังเหือไรพี่น้องเอ้ย มาลุยต่อพี่น้อง อ้าว เราลืมบอก ถ่ายคลิปแม่นสิตอบคำถามที่ เอฟ ซี เพิ่นถามเข้ามาเนาะพี่น้อง ประมาณ สองสาม ข้อนี่แหละบ่หลายดอกพี่น้องอดฟังนำกัน คำถามนี้เคยตอบไปหลายเทื่อแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็ยังมีคนถามเข้ามาหลายๆเนาะ ก็เลยสิมาตอบอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้อง คือสิบ่แม่นเทื่อสุดท้ายดอก ต่อไปคือสิได้ตอบอีก ป๊าดพี่น้อง กลางหลังนี่เหือไหลสดๆเปียกเบิดแหละ หวานแฮง เริ่มเผ็ดแล้วได้บัดนี้ เริ่มแสบซบแล้วพี่น้อง ปากเริ่มอิ่มพุงก็เริ่มออกแล้วบัดนี้พี่น้อง ถ้วยหนึ่งพอดีอิ่มเนาะพี่น้อง คำสุดท้ายปิดท้ายด้วยลูกชิ้นพี่น้องของโปรด อืม แซ่บ สภาพหน้าเรือนตอนนี้ก็แม่นแห้งเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง หาก็แห้งคักเมื่อวานนี้เนาะ มื้อก่อนก่อนยังมีน้ำยังเป็นขี้ตมอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าทางเที่ยวก็ค่อนข้างที่สิยากเพราะว่า อ่า มันเป็นร่องเป็นขุมเนาะพี่น้อง นี่คอกเป็ดคอกไก่คอกแบะเราก็ได้อยู่สำบายแล้วบัดนี้พี่น้องมันแห้งแล้วเนาะ หลังจากฝนเซาตกเราก็ให้อ้ายเราปรับปรุงคอกแบะให้เนาะพี่น้อง โดยการเฮ็ดประตูใหม่แล้วก็ อ่า ขยายออกอีกหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง อันนี้คือบ่อนที่เราขยายออกเนาะ เพราะว่าปกติแล้วมันสุดอยู่แต่อันเสาตัวนี้เนาะพี่น้อง นี่เราก็ขยายออกมาเพื่อว่า วันข้างหน้า <laughs> แบะเราออกลูกเนาะพี่น้องมันหลายโตขึ้นมามันจั่งอยู่สำบายมันจั่งบ่แหย่กันเนาะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดขยายไว้เผื่อเนาะ ต่อกันเลยก็ขอไก่พี่น้องแต่ว่าขันไว้อยู่เนาะ ทางเทิงก็สิป้าไว้ใส่เพื่องไว้เลี้ยงงัวเนาะพี่น้อง เอาเพื่องมาใส่ แต่ยามนี้ยังบ่มีเพื่องใส่ดอกพี่น้องหาซื้อเพื่องก็อึดๆนี่คอกไก่เฮาก็ยังอยู่สภาพเดิมเนาะพี่น้อง พามาเบิ่งลูกหมูอีกก่อนพี่น้อง ลูกหมูคือน่าฮักแฮง แม่เพิ่นก็นิสัยดีอยู่เด้พี่น้องบ่ได้คบบ่ได้สวบเนาะ แต่ว่าก็มีอาการหวงๆลูกอยู่เนาะพี่น้อง นี่พี่น้องน่ารักบักอย่างคักเลย มีหมูการสองตัวเนาะการขาว การดำแล้วก็มี การดำแล้วก็สีทองน้อยหนึง ค่าหันก็สิเป็นตัวสีดำเบิดเนาะพี่น้อง ได้แนวแม่ อันนี้เฮายังบ่ทันได้ให้กินหัวอาหารเด้อพี่น้องบ่แม่นว่ากินบ่ได้เดะเฮาบ่มีหัวอาหาร <laughs> นี่เนาะเลี้ยงธรรมชาติกินน้ำนมแม่ ตะแพงแฮงพี่น้อง สามารถจองได้เด้อพี่น้อง ตัวหนึ่งพันสอง เดือนกว่าจังให้เอามือเลี้ยงเอง อื้อ อย่าดื้อ ยังหกตัวเด้อพี่น้องจากแปดตัวนะตายสองเนาะบัดนี้คือสิยังบ่คือตัวว้า อยากบ่ลืมได้ฮะเกลือไปแล้ว กินแล้วเฮาก็สิมาตอบคำถามพี่น้อง เอฟ ซี กันเลยเนาะพี่น้องคำถามท้ายคลิปนี่ก็สิมีอยู่สามคำถามเนาะคำถามที่หนึ่งก็คือพอจืนไปไสคือบ่เห็นมาห่วมพระขาวนำบ่เห็นมาเข้าคลิปนำจักเทื่อเนาะถ้าเบิ่งยามใดก็บ่เห็นเพิ่นว่าอ่าจืนเคยตอบไปแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าก็สิมาตอบอีกเนาะเพื่อคนที่เพิ่นหากเขามาติดตามเพิ่นก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องพอจืนแม่นเสียแล้วเนาะพี่น้องเสียได้แปดปีนี้แล้วเนาะตั้งแต่จืนอายุสิบปีพุ่นแหละพี่น้องจนตอนนี้จืนก็สิบแปดแล้วเนาะ อ่าสำหรับคำถามที่หนึ่งก็ตอบสั้นๆบ่ยืดยาวเนาะพี่น้อง คำถามที่สองก็ยังโสดอยู่บ่เพิ่นว่าเพราะว่าจืนเฮ็ดคลิปตอบคำถาม เอฟ ซี ไปตั้งแต่ต้นปีเนาะพี่น้องจนตอนนี้ก็สิฮอดท้ายปีแล้วพี่น้องเพิ่นว่าย้านว่าเวลาผ่านไปสถานะหัวใจก็เปลี่ยนหั้นนะ <laughs> ยังบ่เปลี่ยนเด้อพี่น้องยังบ่มีไผยังโสดคือเก่าเนาะอันนี้บ่ได้ตัวเนาะพี่น้องอันนี้เว้าความจริงเนาะ โสดมาได้ประมาณสี่ปีนี้แหละพี่น้องยังบ่เคยมีไผบ่ได้ลมไผอีกพี่น้องมีแต่เฮ็ดคลิปกับแม่เนาะบ่ได้สนบ่ได้วนเรื่องความรักเลยเนาะพี่น้อง แล้วก็คำถามสุดท้ายเนาะเพิ่นว่ามีเอื้อยอ้ายในครอบครัวน่ะจักคนเพราะว่าเฮ็ดคลิปยามใดก็เห็นอยู่แต่กับแม่เนาะพี่น้องอ่าตอนช่วงนี้ก็สิเห็นอ้ายผู้หนึงเนาะมาเข้าคลิปนำเพราะว่าเพิ่นกลับมาแต่ไทยเนาะพี่น้องมาเฮ็ดนาแล้วก็ตอนนี้ก็เฮ็ดบัตรเนาะพี่น้องถ้าบัตรแล้วก็สิกลับไปเฮ็ดงานอยู่ไทยคือเก่าเนาะพี่น้อง ตอนนี้คนในครอบครัวก็ยังอยู่สี่เนาะพี่น้องก็คือแม่จืนแล้วก็จืนแล้วก็มีอ้ายจืนน่ะสองคนเนาะพี่น้องอ่าที่บ่ค่อยเห็นเพิ่นเข้าคลิปนำก็ญ้อนว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะพี่น้องและอยู่เรือนน่ะมีแต่จืนกับแม่สองคนเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้บ่ได้เห็นคนอื่นเข้าคลิป ส่วนอ้ายก็เคยเข้าคลิปเบิดสองคนแล้วเนาะพี่น้องอ้ายกกก็หาก็ได้เข้าวางเพิ่นมานี่แหละเนาะเพราะว่าเพิ่นไปกรุงเทพตั้งแต่จืนทันละเฮ็ด YouTube เนาะพี่น้องหาก็ได้มาเยี่ยมบ้านเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะพี่น้องก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าเช่นเคยเนาะพี่น้องบ๊ายบาย สบายดี